ดีครับเพื่อนๆวันนี้เราก็มาถึงบทที่5นะครับเรื่องแนวคิด คนรวยนะครับก็เป็นข้อที่5เรื่องเป็นเจ้าของกิจการให้ได้นะครับโดย มีคำกล่าวจากโรเบิร์ตคิโยซากินะครับผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับว่าการที่เราเป็นเจ้าของกิจการเป็นคนที่ควบคุมเวลาของตัวเองนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะการทำงานอยู่ในระบบอยู่ในออฟฟิศเนี่ยเวลาเราถูกจำกัดแล้วก็เงินเดือนเท่าเดิมเรามาดูกันกับแนวคิดที่ จะได้จากหัวข้อนี้กันครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้เรามาถึงเคล็ดลับรวยข้อที่ 5 แล้วนะครับ นั่นก็คือ เป็นเจ้าของกิจการให้ได้ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในแนวคิดของโรเบิร์ต คิโยซากิผู้เขียนหนังสือ พ่อรวยสอนลูก เลยทีเดียวครับ คิโยซากิเน้นย้ำว่าการเป็นเจ้าของกิจการและการเป็นนายตัวเอง คือกุญแจสำคัญสู่ความร่ำรวยและอิสรภาพทางการเงิน หากเราต้องการชีวิตที่เป็นของเราอย่างแท้จริง เราต้องกล้าที่จะก้าวออกมาสร้างธุรกิจของตัวเองครับ วิเคราะห์แนวคิด การควบคุมชีวิตและเวลา การเป็นเจ้าของกิจการทำให้เราสามารถควบคุมทิศทางของธุรกิจและบริหารจัดการเวลาของเราได้เอง ต่างจากการเป็นลูกจ้างที่ต้องปฏิบัติตามคำสั่งและตารางเวลาของผู้อื่น โอกาสในการสร้างรายได้แบบไร้ขีดจำกัด รายได้ของลูกจ้างมักถูกจำกัดด้วยเงินเดือน แต่สำหรับเจ้าของกิจการศักยภาพในการสร้างรายได้นั้นขึ้นอยู่กับความสามารถในการขยายธุรกิจและสร้างผลกำไร การสร้างสินทรัพย์ ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสามารถกลายเป็นสินทรัพย์ที่สร้างรายได้ให้กับเราอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่เราไม่ได้ทำงานโดยตรง การเรียนรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง การเป็นเจ้าของกิจการต้องเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ซึ่งเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้และพัฒนาทักษะในหลากหลายด้าน เปรียบเทียบกับภาพยนตร์ The Founder 2016 หากจะเปรียบเทียบแนวคิดนี้กับภาพยนตร์สักเรื่อง ผมขอนึกถึงเรื่อง The Founder 2016 ซึ่งเป็นเรื่องราวของเรย์ ครอก ผู้ที่เข้ามาพลิกโฉมร้านเบอร์เกอร์เล็กๆของสองพี่น้องแมคโดนัลด์ให้กลายเป็นแฟรนไชส์ระดับโลก เรย์ ครอกในฐานะผู้ที่ถีบตัวเอง เป็นเจ้าของกิจการ แม้ว่าเรย์จะไม่ได้เป็นผู้ก่อตั้งแมคโดนัลด์แต่เขามองเห็นศักยภาพของระบบการจัดการร้านอาหารที่มีประสิทธิภาพ และตัดสินใจที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งและผลักดันให้ธุรกิจเติบโตผ่านระบบแฟรนไชส์ในที่สุดเขาก็สามารถครอบครองกิจการแมคโดนัลด์ทั้งหมดได้ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการถีบตัวเองขึ้นเป็นเจ้าของกิจการในที่สุด การมองเห็นโอกาสและขยายธุรกิจ เรย์ไม่ได้หยุดอยู่แค่การเปิดร้านแมคโดนัลด์สาขาเดียว แต่เขามองเห็นโอกาสในการขยายธุรกิจผ่านระบบแฟรนไชส์ซึ่งเป็นการสร้างกิจการสาขาต่างๆ มากมายและสร้างความมั่งคั่งอย่างมหาศาล ความมุ่งมั่นและความกล้าเสี่ยง เส้นทางการเป็นเจ้าของแมคโดนัลด์ของเรย์ไม่ได้ราบรื่น เขาก็ต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคต่างๆ แต่ด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าเสี่ยง เขาก็สามารถก้าวข้ามปัญหาและสร้างความสำเร็จได้ บทเรียนจาก The Founder และแนวคิด เป็นเจ้าของกิจการ การเป็นเจ้าของกิจการอาจไม่ได้หมายถึงการเริ่มต้นจากศูนย์เสมอไป แต่เป็นการมองเห็นโอกาสและเข้าไปสร้างการเติบโตให้กับธุรกิจนั้นๆ การมีวิสัยทัศน์และการวางแผนขยายธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความมั่งคั่ง ความมุ่งมั่นความอดทนและความกล้าที่จะเผชิญกับความเสี่ยง เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของเจ้าของกิจการที่ประสบความสำเร็จ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับแนวคิด เป็นเจ้าของกิจการให้ได้ครับ หรือมีภาพยนตร์เรื่องอื่นที่สะท้อนแนวคิดนี้ได้ดีอีกบ้างไหมครับ มาแลกเปลี่ยนกันครับ